เล่น
โอ๊ยทำไมแรง เอางั้นเข้าเรื่องเนาะพี่โน่เนาะไปอ้อมค้อมมานะเอาเรื่องแตงโมก่อนละกัน
ได้ครับ ได้ครับ เอา
ดูหนังกัน
นึกว่าจะถามเรื่องยาเสพติด
ถามไปแล้วไง
ถามไปแล้ว ครับครับ
เอาเรื่องเข้าเรื่องเลยกันแตงโม
ครับ ว่าไง
ไปดูหนังกันมา
ว่าไปดูหนังกับแตงโมไปครับ
มีคนเขาเห็นมา
ครับ
นัดกันไป
ไม่ได้นอกรอบก็ไปดูหนังกับแตงโม
ไปดูสองคนหรือเปล่าคะ
สองคน
โอ้สนิทกันขนาดไหนคะหรือยังไง
กำลังจีบกันอยู่
ก็รู้จักกัน ก็ไปดู
คือยังกำลังคุยกันอยู่ว่างั้น
คุยครับ
คือยังไงใครชวนใครไป
ผมชวนแตงโม
คุยนี่คือศึกษาดูใจกับแตงโม
ก็รู้จักกัน แล้วก็เราก็ ไม่ได้ เป็นธรรมดานะก็
จีบไหมคะจีบไหม
คุยที่กำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์พูดอย่างนี้ได้
มันก็คงเป็นเรื่องอนาคตมั้งไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่าใจพี่โน่คือ
คือตอนนี้เราจีบเขาอยู่ใช่ไหม
อะไรนะครับตอนนี้คือจูบ
ตอนนี้เราจีบเขาอยู่จีบเขาอยู่ใช่ไหม
จีบครับ